เด้ง ปลาวาฬ 9,999 ตน นะแผ่นยันใครจะดูนะแต่ถ้าไม่ดูก็แล้วไป นะ อย่างที่เล่าอ่ะ ภัยเศรษฐกิจมันกำลังมา รอบเนี้ยผมไม่รู้ว่าคนจะรับกันไหวหรือเปล่าเพราะสถานการณ์เศรษฐกิจมันไม่ธรรมดาไงพอมันไม่ธรรมดามันก็ช่วยไม่ได้ นี่เรื่องจริงนะเจ้าทั้งหลายนะแชร์ออกไปสิคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์ออกไปแล้วนะก็จัดของขวัญเข้ามาคนละ 9,999 ชิ้นแต่ที่จะบอกเตือนไว้อย่างหนึ่ง อย่าทิ้งการสวดมนต์ อย่าทิ้งการภาวนา นะมีโอกาสจงทำเอาไว้ให้มากไว้เพราะว่าบอกแล้วว่า ตอนนี้มันมีสถานการณ์แปลกอย่างหนึ่งคือมันมีภัยอะไรนะ เขาเรียกว่าภัยทางอาวุธชีวภาพเคมีอ่ะนะความรู้สึกอ่ะก็คือว่า อหิวาตกโรคเสร็จใช่ป่ะ หวัดมันทำให้คนตายงงนะ ทั้งที่ว่าหวัดเนี่ยมันไม่น่าเลย นะมันไม่น่าทำให้ถึงกับตายแต่ว่าแปลกมากเลยหวัดรุ่นหลังๆนี่ทำไมหวัดมันแรงเราก็งงนะหวัดมันแรงขึ้นเรื่อยๆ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 นะแล้วสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนะมัน เหมือนไว้ใจไม่ได้ นะ มันเหมือนไว้ใจอะไรไม่ได้เลยสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเพราะการลงทุนมันตกดิ่งเหวกัน นะ ทองอ่ะปีที่แล้วประวัติการทองใช่ไหมทองขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอา แล้วทองขึ้นเสร็จแล้วอ่ะทองมันก็เหมือนกับว่าอะไรอ่ะลง ตอนเนี้ยมันลงมาตอนแรกมัน 44,000 นะแต่ตอนนี้มันลงมา 42,000 43,000 นะเหมือนทองมันลงมาโดยแบบว่า มันไม่มีสาเหตุมันมีความรู้สึกว่า เขาจะถือบิตคอยน์กันแต่คิดว่าบิตคอยน์ไม่น่าจะเป็นเงินกลางโลกได้ เพราะสถานการณ์บิตคอยน์เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราจะไปถือบิตคอยน์ใช่ป่ะ มันก็ถือไม่ได้แต่ถ้าถือทองคำมาได้แน่เชื่ออย่างนี้มากกว่านะ เชื่อทองคำมากกว่า เพราะไม่รู้ว่าเอาอะไรไปนับบิตคอยน์นี่พูดจริงเพราะยังไม่รู้ว่า บิตคอยน์มันคิดยังไงแล้วมันเอาอะไรไปนับเป็นบิตคอยน์ นะนี่เรื่องจริงนะ เอาเข้ามาเร็วเจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ กดแชร์กันออกไปแล้วจัดของขวัญเข้ามาสวัสดีครับครูยนต์สวัสดีนะครับนะ จัดของขวัญเข้ามาแล้วตั้งคำถามกันได้เลยเพียงคนละ 9,999 ชิ้นขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบครับนะ ถามได้เลยนะครับครูยนต์ นะ ครูยนต์นะเก่งภาษาจีนไว้ดีแล้วเดี๋ยวต่อไปข้างหน้านะคนลบกันเราจะได้คุยรู้เรื่องเจรจากันได้นะ เจรจากันได้ นะ ศึกอเมริกา